เปิดอาชีพใหม่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หลังประกาศออกจากวง หลังจากที่ก่อนหน้านี้ บิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ตัดสินใจยุติบทบาทผู้บริหารวงแสงทองฟินแลนด์อย่างเป็นทางการ ท่ามกลางแฟนคลับและคนในวงการเพลงที่เข้ามาให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก ล่าสุดผู้จัดการส่วนตัวของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เปิดเผยถึงอนาคตของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ว่า หลังจากนี้หนุ่มบิ๊กตั้งใจจะเดินหน้าไลฟ์ขายสินค้าผ่านทางเพจผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ไม่ว่าจะเป็นหมูแผ่นอบกรอบ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชาเขียว เดินทางทำธุรกิจค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกที่ดูแลทั้งงานเพลงและงานแสดงทั่วประเทศต่อไป รวมไปถึงงานอื่นๆ ยังอยากเปิดโอกาสให้ตัวเองตอนนี้ ซึ่งยังอยู่ในช่วงที่พูดคุยกับทีมงานก่อนตัดสินใจทำ ผู้จัดการยังเปิดเผยอีกว่า ตอนนี้ขอเวลาพักผ่อนอยู่ที่บ้านพักที่จังหวัดอุดรธานี โดยหนุ่มบิ๊กยังได้โพสต์ภาพแบบบ้านที่จะสร้างในจังหวัดอุดรธานี พร้อมระบุว่าบ้านชายโสด ลูกติดสอง ณ อุดรธานี ช่วยเลือกหน่อยครับ